อืมอืมอืมสวัสดีครับผมคือนายล็อกแมนครับผม เอ่อชี้ไม่ใช่นะครับผมครับโอเคผมแล้วก็มาอยู่กับอ่าเอ็มรายการ เอ็ม จี เอ็นต้นคนหนึ่งกับในเกม Mega Man นะ Battle Network หก นะครับผมอ่าในตำนานของ Cybeast Gregar นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน part ที่สองกันแล้วผมในที่อ่าในคอมพิวเตอร์ของของเนตโตคุงแล้วครับผมตอนนี้ก็มาข้ามมันที่อ่า Central Area เราจะไปเปิดห้องกันเลยดีกว่าครับผมแล้วจังหวะนั้นก็เราก็จะไปหา ชิปด้วยเหมือนกันโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี้ได้ชิปใหม่นะผมนะขอแบบแทนที่แป๊บหนึ่งนะมัน มันวุ่นวายซะเหลือเกินเนี่ย อืม อันนี้ต้องทำการ edit edit นะผม แล้วก็ ใส่นี่มาแทน ตรงนี้โอเค <coughs> นี่แล้วก็มีแบบอาวุธที่หลากหลายกันละนะ แทนที่ให้ได้มากที่สุดนะผมเพราะว่ามันยิ่งเยอะนี่คือยิ่งไม่ไหวจริงๆ นะไม่ไหวจะเคลียร์ <laughs> โอ้มากันละ <coughs> มา เซตนี้ครับผมจัดไปอ่ะ เฮ้ย โลสถานฟ้า <laughs> ยอด อืมโอ้โหเกรด A เลย ไม่ใช่เกรด A ความจริงมันมันเอาไว้เรียงชิปมากกว่าอันนี้เดี๋ยวก็ edit <coughs> edit เอาโล่นี้มาไว้ตรงนี้ นะฮะ ใครมาแกะ <laughs> จะกลับบ้านนะ โอเคเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับ นะ <coughs> พักเสร็จปุ๊บผมก็ปิดเกมต่อ <laughs> แล้วก็ลุย <laughs> นี่แหละนิสัยเกมเมอร์ก็อย่างเงี้ยผมนะ อ่าตัวนี้ก็จะมีคาเฟ่ครับผม มีคาเฟ่ what the fuck อะไรเนี่ย โอ้โห เข้าไปไม่ได้ครับ <laughs> แม่งนี่ให้กูเข้าไปไม่ได้ ไอ้ยาอันนี้คือห้ามเด็ดขาดครับผม มันจะเป็นเป็นของดีระดับ โลก โอเค อันนี้ต้อง เก็บ <laughs> นี่ก็ ไอ้ยา ไอ้ยาต้อง triple kill ครับแบบเท่ๆเฮ้ยแบบ triple delete เรียบร้อย เฮ้ย ได้เรามาแถมปาร์คแฟลกเหมือนจะเป็นไว้แลกของชิปอะไรสักอย่างนึงครับผมนะ แล้วเราก็ไปกันต่อไปสวัสดีครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะมีอ่าคาเฟ่ครับผมเน็ตเน็ตเวิร์กคาเฟ่โอ้โหสองตัวไอ้ยา Crack Shot Crack Shot Crack Shot ของนี่แหละใช่เลยอือฮึปั่นปั่น <laughs> ทำลายช่องว่าง อย่างน้อยๆเราก็ทำลายช่องตัวเองให้คนอื่นด้วยนะโคตรใจร้ายสัตว์ <laughs> อันนี้ก็จะมีทาง นี้อะไร ได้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  <laughs> แล้วสักแป๊บนะอย่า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 มโนอะไรเกี่ยวกับผมกับเธอคนนั้นเด็ดขาด <laughs> แค่เพื่อนกันก็พอแล้ว จะอะไรมากครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหศัตรูใหม่ ระเบิดสองชุด <laughs> ปั่นแม่ง โยนระเบิด โยนระเบิดไอ้ยา เป็นไงเป็นไง นี่เห็นไหมชิปใหม่ก็มาทันทีแล้ว เปลี่ยนแป๊บ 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 ทำการ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 edit edit ใช่ละ edit แล้วก็มาตรงนี้ match กัน โอเค นี่แล้วก็จะมีอาวุธแบบประสิทธิภาพสูงแล้ว <coughs> ได้ซับชิปเป็น Energy ฝั่งนั้นมีอะไร ต้องไปดูสักหน่อยละมั้ง <laughs> มาปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยปะโถมาทำพรื้มา โอ้โห อันนี้ มันจะ เอ้ย ไม่ใช่ เอฟเฟกต์ พาราไลท์ เอิ่ม งี้ดีกว่า เสริม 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 แล้วก็ ปึ้ง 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 โอ้ย เชี่ยแม่งเอ้ย เกือบ อ่า แล้วก็ ช็อตไปแม่งเลย เงี้ย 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 ง่ายๆ ได้ตังค์มา อ่า ร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ อืม ไปตรงนี้ เสียเวลามากๆพอละ เว้นแต่ว่าไอ้พวกไวรัสนี่จะมาทำร้ายนั่นซะก่อน นี่ต้องใช้ พี ซี code เออ อันนี้ก็เป็น <coughs> เป็นร้านขาย เอ้ย ซับชิปขายเหรอ มีล็อกเอนิมี่ สนิครัน ฟูเอเนจี ตอนนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนนะผม โอ้ยซื้อชิปหายากพอ <laughs> ผมประหยัดตังค์ อันเนี้ย นี่แหละ อันนี้แหละที่ต้องการ โอ้โห หามานานเหลือเกิน มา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  นี่ นี่แหละ เขาเรียกว่าใช้วุฒิอย่างจำแจมนะ นี่ก็ ต้องใช้ P ต้องใช้ P code นะ มึงถึงจะเข้าไอ้นั่นได้ นี่ ไอ้ยา เป็นไง <laughs> นี่ก็จะเป็นร้านค้าอีกอันหนึ่งเหรอ โอ้ Human Brie เอาชิบหายแม่งไปหมดเลย <laughs> แทงแคนนอน โอ้ ปืนใหญ่เหรอ น่าสนใจดี อาร์เซนอลเปล่าเนี่ย <laughs> ตรงนี้มีชิปนะ โอ้โห อันนี้ต้องใช้มากันเลย ใช้มากันเลยอย่างเงี้ย ยิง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  delete double delete อ๋อลืมไปมันติด critical อยู่ อืมอืมอืมเข้าใจ แวบไม่มี มันจะมีช่องว่างสักอย่างเนี่ย ผมจำไม่ได้นะ อ้าว นี่ไง ได้เป็น Leg up to regular memory increased by สองเมตร คืออย่างวะ โอ้ มันจะให้ผมเพิ่มเลือดได้แค่ยี่สิบ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นสักนิดนะ ขอยัดระเบิด หนึ่ง สอง อุ้ยเหี้ย <laughs> จะสอยแล้วพี่ จะสอยแล้วพี่ ไม่ได้สอยครับ ไอ้ยา เป็นไงหลบทัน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  เอาแคนไปหน่อย เอ้ย ไม่เอา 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 อันนี้ดีกว่า โล่สถานฟ้า ดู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  สถานฟ้า เรียบร้อย <laughs> อืม ได้ตังค์มาห้าสิบ แหม แล้วก็ไปตรงนี้ อืม คุยคนให้ได้มากที่สุดนะผมเป็นการทักทายเพื่อนใหม่ ไอ้ยา รู้สึกเสียวสันหลังว่าทันทีทันใดเลย มา critical สักหน่อยไหมเฮีย ไอ้ยา <laughs> critical เต็มเต็มด้วย มา มามารอโหลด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  อืมอืม เต็มแล้ว เอาเลยต่อดี ระเบิดไปแม่ง <laughs> ให้มันรอดรุดไป ตูมปัดโตดา อืม สองร้อยเซน สองร้อยเซนนี่ นี่ก็เก็บมา บัคแฟลกอันนึง อืม ทำไมต้องเป็นของแบบนั้นด้วยนะ นะ อันนี้จะมีกุญแจลับสักอย่างแถวนี้ครับผม ซึ่งผมก็จำไม่ได้ What โอ้ เหมือนเดิม ไวรัส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เสริมยี่สิบสักหน่อย จังหน้า หลบ <laughs> ไม่เข้า ยิง <coughs> ยิง ยิง แล้วก็ เสริม โวแคน ไป ปั๊ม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  ง่ายๆครับ ร้อยห้าสิบเซน ตอนนี้ก็มีห้าร้อยกว่าละเหมือนมันเหมือนมันได้ยากมากเลย <laughs> อืมก็ต้องลำบากไปคนจน นะขายชิปได้ก็ไม่กูก็ว่าขายไปนานแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ก็นี่มันน่าฟังกว่าตั้งเยอะ โอ้เหมือนเดิม เดี๋ยวขอ ดัน ดันตัวเข้าไปก่อน รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ อุ้ยโยนระเบิดเออ Buster Shot Buster Shot อุ้ยเชี่ยแม่งโดนเลย <laughs> นั่นไง โง่ <coughs> โง่ เก่งสัสยิงไปแม่งอะ อืม damage เบาๆเบาๆแค่เบาๆ damage แค่เนี้ยมันยังกัดไม่เข้าเลย Copy damage Copy damage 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 มา ไอ้ยานี่ไงมันเอาไว้แบบเหมือนเป็นการถ่ายโอน damage ให้กันซึ่งกันและกันนะผมนะ มึง เล็งตัวนี้ปุ๊บมึงก็โดนสองต่อ <laughs> โหดมาก skill ไอชิปนี้สุดยอดสุดยอดนะ ออกมาดีเนี่ย Megaman เนี่ย โลกสถานฟ้า ขอเป่า ตัวนี้ อือแล้วก็อือ เรียบร้อย มีแค่แม่อยู่ในหัวใจครับ สิบนาทีกว่าได้สองร้อยเซนอยู่ โอเค เก้าร้อยแล้ว yeah นี่ก็ Thunder B Thunder B Thunder B ไหนไหนไหน Edit Edit แป๊บ ได้มาได้ชิปใหม่มาก็ใส่แทนที่แม่มาแหม โอเค แล้วก็นี้ เฮ้ย ใครอ่ะ อ่า คน ใคร ใครคนเอาซ่อนกุญแจ Data ไว้ กุญแจข้อมูล อ่าฉัน นี่จะเข้าไปไอ้ชั้นสามได้ รู้สึกเจ็บปวดตัวชะมัด อ้าว เฮ้ย ฮิคาริ อ่า เราคุยกันดีกว่าวันเนี้ย มาจบงานแล้วค่อยไปพรุ่งนี้กันดีกว่าเนาะอ๋อฉันคิดว่ามึงว่างั้นเหมือนกันนี่แหละกะจะไปเยี่ยมชมสักนิดหน่อยอ่ะฉันคิดว่านายน่า คิดแต่ว่าเราจะได้เห็นเมืองใหม่ในในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นน่ะ อ๋อใช่ ก็ อีกสักนิดนึงก็ได้นะ อาจจะได้มากกว่านี้ ถ้าสายกว่านั้นน่ะ อาจน่าอาจจะมาสายในในในโรงเรียนวันแรกเลยก็ได้ รู้เปล่า อ๋อใช่ใช่ใช่ฉันก็เจอแล้ว เดี๋ยวฉันรับมือได้นะ มาเถอะ เราจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเถอะ เออนาย นายรับมือไหวได้ตัวเองนะ โอเค ฉัน ฉัน ฉันเชื่อนาย <laughs> เดี๋ยวค่อยไป ต้องการ key Data มันมันมีที่ซ่อนตรงนึงอะผม มันมีที่ซ่อนอยู่แถวหนึ่งนะ โอ้โหไม่กะ พวกมึงนี่ อื อยากรู้จังว่ามึงจะตัวไหนมึงจะมาก่อนดูดิ โอเคแล้วก็ double shot <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าการไฮโอ damage เอ้ ให้กูใช้ทำไม มันจะมีแถวนี้ครับผมแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยเป็นกุญแจ ซึ่งมันต้องค่อยๆเดินเปล่าวะ อ๋อไม่มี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  โอ้โห อืม แม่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  ร้ายกาจจริงๆพวกนี้นี่ ล็อกเป้าปล่อย ยิงอีกอือหือเป็นไง ใช้ไม่หมดนะเนี่ย ใช้ไม่หมดนะเนี่ย สอยอีกรอบอืม เป็นไงคอมโบ เฮ้ย แล้วก็กลับไป <laughs> ไว้ค่อยหาตามรอบนอกก่อนตอนนี้เราต้องออกไปก่อนนะแจ็คเอาท์ ไอ้ แล้วก็ นอนเลยบอ bedtime save ไหม save แป๊บ save save <laughs> ไว้เลย ฝันดีเนโตคุง นะ จะไปโรงเรียนวันแรกอยู่แล้วแม่ เนโตเออขออีกสักห้านาทีสักหน่อยนะพวก เฮ้ยไม่มีเวลาแล้วนายตื่นสายแล้วเนี่ย เออฉันตื่นแล้ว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  ยังนอนหลับอยู่เลย ชิบหาย <laughs> ตื่นแล้ว ขยี้ตาแล้วก็ คุยกับ Megaman ต่อ โอเคฉันตื่นแล้ว อย่าบอกว่าเห็นแล้วสิเฮ้ย เออฉัน เออฉันไม่ได้ตื่นนานหรอกนะเพราะว่า ถ้าถ้าเกิดฉันไม่ตื่นถ้าเกิดฉันไม่ปลุกนายเนี่ยนายคงตื่นสายไปนานแล้วล่ะ อย่าคิดว่าว่าฉันจะเชื่อเอ่อคำพูดของนายได้นะ โอ้ไม่เอานะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะที่ในการเข้าเอ่อ Cyber Academy เนี่ย นะ เอ่อโรงเรียนโรงเรียนไซเบอร์นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังไปกันดีกว่าโอเค นะแม่ ตื่นสายอ้าวสวัสดีครับพ่อแม่ อ่า โอเคจากนั้นก็จะไป <coughs> ที่นั่นกัน ฮิฮิ นี่ไง สวัสดีครับ อ่า นี่แหละโรงเรียนใหม่ของฉัน อ่าดูซิว่าห้องคุณครูอยู่ที่ไหน What the fuck มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุกเอ้าเชียร์แล้วไงเอ้ากำเฮ้ยเดี๋ยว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 กูกูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาชิบหายโอ้โห ผู้บุกรุกผู้บุกรุกเอาชิบหายฮะผู้บุกรุกเหรอ เราเนี่ยนะ เฮ้ยใจเย็นผมเป็นนักเรียนที่นี่นะ โอ้งั้นเหรองั้น ทำไมเธอพูดทำไมเธอพูดอย่างนั้นน่ะ เออ แสดงตัว เอ่อนักบัตรไอดีนักเรียนให้ดูหน่อยสิ ฮะ ไอดีนักเรียนกับผมเหรอ ผมเพิ่งจะย้ายโรงเรียนมาที่นี่เฉยๆครับ ไม่เคยไม่มีเลย ฮะไม่มีเหรอ เฮ้ยเป็นผู้บุกรุกสินะ เธอถูกจับแล้วอ้าวเชียแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยว เราจะไม่รออ้าวฉันจะไม่รอ เฮ้ยใจเย็นสิพวกนี่มันการต้อนรับอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว จะให้ฉันเข้าไปแจ็คอินนักอย่างเงี้ยเนี่ย พร้อมหรือเปล่า Megaman โอเค เดี๋ยว พวกคนถอยไป อ้าว นี่มันเสียงคนนี่นะ อ่าเธอคือ อ่ารันฮิคาริหรือเปล่านิโตะฮิคารินะ ฮิคารินิโตะอ่าใช่ครับผมเองครับ แต่คุณเป็นคุณคือใครเหรอ ว้า เออเฮ้ยเฮ้ยนี่ช่างตลกจริงๆนะเนี่ย นะ พวกคนส่วนใหญ่อะมันจะวิ่งหนีจากพวก security bot ไปตั้งนานแล้ว เธอเป็นคนแรกที่สู้กับมันนะเนี่ยก็ขออภัยด้วยเออฉัน เป็น ฉันเป็นครูประจำวิชาเนี่ย security bot คือคุณครูงั้นเหรอ เดี๋ยวโรงเรียนนี้แปลกแฮะ เปล่าเปล่า อ่าฉัน ฉันก็ รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะ เป็นแค่ใช้ security security bot ในการพูดคุย กับกับครูในโรงเรียนนี้ไง ในห้องเนี่ยเนี่ย อ่า เดี๋ยวจะไปรออยู่ที่ห้องควบคุมระบบดูแลให้ละกัน มาเข้ามาสิ โอ้ อียะประตูเปิดแล้วแม่ อ่าห้องคุณครูลงไปจากข้างล่างนี้ที่ฮอลเวย์นะครับผมห้อง ห้องพัก อ่าจะรู้สึกดีแน่ฮะอ่า energetic teacher อ๋อที่ใส่คุณครูที่ใส่ชุดสีแดง ชุดเสื้อบอลสีแดง อย่าทำตัวนิสัยไม่ดีแหละอ่า นะ โอ้ไว้เจอกัน <laughs> โอ้โห มาหิก็แปลกแล้ว ว้าวโรงเรียนนี้นี่มัน อือหือ อือหือฮะ อะไรแล้วเนโตะ นั่นมัน อ๋อ ดูเหมือนตุ๊กตาเบยอ่ะ มันทำอะไรแถวนี้ได้เนี่ย แปลกแฮะ เดี๋ยวไปลองถามอาจารย์เขาดีกว่า โอเคได้ โอ้โห ไปที่ teacher room กัน นะ ไอ้ยาเกือบยี่สิบนาทีแล้ว รู้สึกว่าเล่นนานเกินไปว่ะ <laughs> เข้าได้ไหมเอ่ย ใจอินได้ผมก็ใจอินได้หมดอะ <laughs> เอาเชียร์ใจอินไม่ได้ fuck fuck <laughs> ใจอินไม่ได้ชิบหายแล้ว โอ้ เนี่ยเหรอ ใจอินไม่ได้ <laughs> เหี้ย สวยสุดเลย มาแล้วก็ นี่เหรอเสื้อบอลสีแดง <coughs> ฮ่าดีมากเนตโตคุงนะฉันเป็นครูประจำวิชาชื่อว่าโจ โจมัสนะ เรียกเรียกฉันว่าอาจารย์มัสก็ได้นะ <coughs> แล้วตอนนี้เธอเองก็ได้เป็นสมาชิกของ Cyber Academy เรียบร้อยแล้ว อ่าจะให้เธอกับสิ่งนี้แล้วกัน Student ไอ ดี เจนขอบคุณมากครับ Thank you teacher <laughs> ละไปเข้าเรียนห้องเธอได้แล้วล่ะ ห้องของเธออยู่ที่ห้องหก หกหนึ่งนะ อยู่ชั้นอยู่ที่ชั้นสอง อ่าเดี๋ยวฉันจะไปรอที่นั่นอีกสักพักหนึ่ง เป็นอะไรไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกลัวอะไรหรอกนะ ทำตัวให้สบายก็พอแล้ว ไอ้ยา ขอบคุณมากครับคุณครู Thank you teacher <laughs> แต่อีไม่ได้เหรอ <laughs> อ่าเรียบร้อย <laughs> ผ่านไปอย่างง่ายดายเหลือเกิน ห้องหกครับหนึ่งหกขีดหนึ่ง <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย โดนลงโทษเหรอเนี่ย ลืมทำการบ้าน โอ้โห หาทำเป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะไอ้น้องเอ้ย ไป ห้อง หก ห้องหกศูนย์หนึ่งเหรอ เย้ตรงนี้แหละถูกแล้ว เดี๋ยวขอสำรวจทั่วทั่วอาณา ทั่วอาณาบริเวณแป๊บ เอ่อ คงไม่มีแล้วละมั้งหมงนะ <laughs> มังหมงอะไรเนี่ย โอเค มีกล้องวงจรปิดด้วยงั้นก็ นะ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวเราไว้ก่อนแล้วผม ใน part หน้า part ต่อไปใน part ที่สามนะครับผมนะเพื่อนใหม่ของเนโตะจะเป็นอย่างไรกันเอ่ยนะมาต้องมาดูกันนะ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ